เรามาดูกันว่าใครได้รับการเยียวยาจากประกันสังคมกันบ้างนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยฟ้าได้รวบรวมมาตรการเยียวยาจากประกันสังคมค่ะ เรามาเริ่มกันที่ผู้ประกันตนที่ยังไม่ส่งเงินสมทบนะคะ ที่ยังส่งเงินสมทบเนี่ยไม่เกิน6เดือนครบ 6 เดือนนะคะ สามารถรับเงินเยียวยาได้เดือนละ 5,000 บาทค่ะ เป็นระยะเวลา 3 เดือนด้วยกัน คือมิถุนากรกฎาสิงหาค่ะ รวมทั้งหมดก็จะเป็นเงินจำนวน 15,000 บาทค่ะ เราอันนี้ก็คือจะจ่ายเป็นก้อนเดียวเลยนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะ ผู้ที่เข้าข่ายในเงื่อนไขนี้ค่ะ ก็คือผู้ประกันตนที่ยังส่งเงินสมทบไม่ครบ 6 เดือนค่ะ ต้องรอก่อนนะคะ โดยทางที่ ประกันสังคมเขาก็ได้แจ้งมาว่าถ้าหากว่าเขาได้รับเงินจากกระทรวงการคลังเมื่อไหร่เนี่ยเขาก็จะรีบโอนเงินให้ทันทีค่ะ ต่อไปค่ะเป็นผู้ประกันตนทำงานไม่ถึง 26 วันค่ะ ในกรณีที่ใครบ้างทำงานไม่เกิน 26 วัน แล้วก็ได้รับค่าจ้างนะคะ ไม่เกินนะคะ ไม่เกินเดือนละ 8,138 บาทค่ะ จะได้เงินช่วยเหลือจากประกันสังคมเนี่ยไม่ถึงเดือนละ 5,000 บาทนะคะ หรือว่าไม่เกินเดือนละ 5,000 บาทค่ะ ซึ่งผู้ประกันตนตามกรณีนี้ค่ะ ตามกรณีที่ทำงานไม่ถึง 26 วัน ก็จะได้รับการช่วยเหลือเพิ่มเติมนะคะ เดือนอีกละ 5,000 บาท 3 เดือนค่ะ จากโครงการเราไม่ทิ้งกันนั่นเองค่ะ และยังมีผู้ประกันตนว่างงาน หยุดงานด้วยเหตุสุดวิสัยจากโควิด -19 ค่ะ จากกรณีนี้หน่วยงานภาครัฐเนี่ยเขาก็มีคำสั่งให้หยุดกิจการชั่วคราวนะคะ ก็จะมีการได้รับเงินอัตรา50%ของค่าจ้างค่ะ เป็นเวลาไม่เกิน 60 วัน หากกรณีที่หน่วยงานภาครัฐนะคะ สั่งให้กักตัวท่านก็จะได้รับเงินในอัตราร้อยละ 62 ของค่าจ้าง เป็นระยะเวลาไม่เกิน 60 วันค่ะ ส่วนผู้ประกันตนว่างงานจากการลาออกหรือว่าโดนเลิกจ้างนะคะ กรณีลาออกประกันสังคมจ่ายเงินชดเชยร้อยละ 45 ของเงินเดือนนะคะ คือจ่ายร้อยละ 45 ของเงินเดือน เป็นเวลาไม่เกิน 90 วันค่ะ ถ้าหากว่าเป็นกรณีเลิกจ้างประกันสังคมจ่ายเงินชดเชยร้อยละ 70 ของเงินเดือนนะคะ เป็นเวลาไม่เกิน 200 วันค่ะ ส่วนวิธีการลงทะเบียนกรณีถูกเลิกจ้างหรือว่าลาออกค่ะ ผู้ประกันตนก็สามารถขึ้นทะเบียนว่างงานได้ที่ทางเว็บไซต์นะคะที่เราขึ้นไว้ให้ด้านหน้านะคะ รวมถึงรายงานตัวเดือนละ 1 ครั้งด้วยค่ะ แล้วก็ยื่นขอรับประโยชน์ทดแทนว่างงานผ่านทาง www.sso.go.th th ค่ะ หรือว่าส่งเอกสารไปทางไปรษณีย์โทรสารอีเมลแอปพลิเคชัน LINE นะคะ ทางประกันสังคมทั่วประเทศ แล้วก็รอรับเงินชดเชยได้เลยค่ะ ส่วนเว็บไซต์สำนักงานประกันสังคมนะคะ เราก็จะมีแบบฟอร์มกรอกแบบอิเล็กทรอนิกส์ค่ะ เพื่อขอรับผลประโยชน์ทดแทนกรณีว่างงานด้วยนะคะ จากนั้นเนี่ยก็จะมีการกรอกเลขบัตรประจำตัวประชาชนชื่อ แล้วก็รหัสตัวเลขในภาพนะคะ ก็สามารถกรอกให้ตรงตามที่เขาขึ้นเอาไว้ด้วยนะคะ แล้วก็แอปพลิเคชันอีกหนึ่งแอปพลิเคชันที่ฟ้าบอกเลยว่าดีมากๆค่ะ อยากให้ทุกคนมีติดสมาร์ทโฟนเอาไว้เลย นั่นก็คือแอปพลิเคชัน SSO Connect Mobile ค่ะ อันนี้ใครที่บอกว่ามีประกันสังคมหรือว่าใช้สิทธิประกันสังคมฟ้าแนะนำเลยค่ะว่าต้องโหลดติดเอาไว้เลยนะคะ เพราะว่าเมื่อเข้าไปด้านในเนี่ยเราจะได้รู้สิทธิประโยชน์ของเราด้วยนะคะ ถ้าหากว่าช่องทางอื่นๆเราก็จะมีสายด่วนประกันสังคม 1506 นะคะ เพราะฉะนั้นใครที่สะดวกแบบไหนก็สามารถใช้งานได้เลยนะคะ เอาตามที่เราสะดวกแหละ ถ้าหากว่าใกล้บ้านก็ไป ถ้าหากว่าไม่สะดวกที่จะไปก็ทางแอปพลิเคชัน ก็ทางอีเมลนะคะ ทางโทรศัพท์สายด่วนของทางประกันสังคม แต่ว่าย้ำเลยนะคะว่าควรมีแอปพลิเคชัน SSO Connect Mobile ค่ะ เพราะว่าเป็นแอปพลิเคชันที่ดีมากๆนะคะ อันนี้ฟ้าโหลดเอาไว้ด้วย เพราะฟ้าเองก็ใช้สิทธิประกันสังคมเหมือนกันค่ะ อยากจะให้ทุกคนเนี่ยมีแอปพลิเคชันนี้ติดเอาไว้เลย เราจะรู้เลยค่ะว่าเรามีเงินอยู่เท่าไหร่นะคะ แล้วก็ในเรื่องของเบิกค่าใช้จ่าย ในเรื่องของ ค่าทำฟันต่างๆ บ้างล่ะ เขาก็มีด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นรายละเอียดจะอยู่ในแอปพลิเคชันเลย ฝากไปโหลดด้วยแล้วกันค่ะ
ที่นี่ภูเก็ต ที่ของคนรักภูเก็ต